ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วัดทรงเนย์มาร์ถ้ามาแมนยูจะเล่นได้ไหม สไตล์ฟุตบอลของเขาคือความหวือหวา รวดเร็ว สร้างความบันเทิงให้กับคนที่ดู บางคนบอกว่าเขาดูขี้แอคดูขี้สำออย แต่ฝีเท้าของเขายังไงก็เป็นของจริง มีคาแรคเตอร์หิวกระหายชัยชนะ อยากเป็นแชมเปี้ยน แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยังถูกมองว่าเป็นคนที่เล่นฟุตบอลเพื่อเงิน ไม่ทุ่มเทให้สโมสรเพียงพอ ถึงขั้นบอกว่าต้องหยุดแล้ว ต้องพอแล้ว เนย์มาร์จำเป็นต้องไปเล่นฟุตบอลที่อื่น ไม่ใช่ที่เปแอสเชได้แล้วและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เนย์มาร์ย้ายจากบาร์เซโลนามาค้าแข้งที่ปารีสตั้งแต่ปี 2017 ด้วยค่าตัวสถิติโลกที่ 222 ล้านยูโร ที่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำลายได้ การย้ายมาด้วยราคาขนาดนี้ย่อมมาพร้อมกับความคาดหวัง แชมป์ในประเทศไม่มีเนย์มาร์ปารีสก็สามารถทำได้เป็นปกติอยู่แล้วครับ ดังนั้นการมาของเขาทีมและแฟนบอลหวังถึงแชมป์ยุโรปแต่มันก็ไม่มาสักทีเคยเข้าชิง แต่มันก็ยังไม่ได้ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่แฟนบอลเปแอสเชเดือดกันขั้นสุดครับ เมสซี่ เนย์มาร์สองนักเตะที่กินเงินมหาศาลของทีม ถูกโจมตีอย่างหนักถึงเรื่องการเล่นที่ไม่ทุ่มเท ไม่ได้ภาคภูมิใจกับการเล่นให้ทีมที่ตราอยู่บนอกเสื้อ นักเตะดีกรีขนาดนี้ world class ขนาดนี้กลับไม่สามารถพาทีมไปถึงฝั่งฝันได้สักที พวกเขาถึงขั้นโดนขับไล่ บอกกันว่าถ้าไม่มีใจก็ไปซะเถอะฝั่งเมสซี่เนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสสูงแล้วที่จะออกจากทีมแน่ๆ สัญญาของเขาจะหมดลงสิ้นฤดูกาลนี้แน่นอน ดูทรงคงไม่ต่อ แต่ฝั่งเนย์มาร์เขายังมีสัญญากับเปแอสเชถึงปี 2025 จะย้ายทีมก็คงไม่ง่ายครับ ซื้อมาตั้ง 222 ล้านยูโร จะให้ขายเท่าไหร่ล่ะ แต่จะอยู่ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่มีความสุขแล้ว หนทางที่สื่อเชื่อได้ว่าจะเป็นไปได้ในซีซั่นหน้าก็คือ การที่เปแอสเชปล่อยยืมตัวเนย์มาร์ออกไป เขาตกเป็นข่าวกับทีมในยุโรปพอสมควรครับเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือกลับไปบาร์เซโลนาแต่เอาเข้าจริง ถ้าวิเคราะห์กันดีๆ ก็คงมีไม่กี่ทีมที่สามารถจ่ายเงินจ้างเขาได้ ซึ่งทีมที่ตกเป็นข่าวกับเนย์มาร์มากที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงไปเล่นฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แน่นอนแล้ว การดึงดูดใจไม่ใช่ปัญหา สื่อบอกว่าตัวแทนของเนย์มาร์เอานักเตะมาเสนอให้กับแมนยูไนเต็ดจริงซะด้วยทำให้ก็มีคนอยากรู้เช่นกันว่า ถ้าย้ายมาแมนยูจริง มันจะเข้ากับทีมของเทนฮากได้หรือไม่ พูดกันตามตรงนะครับว่านักเตะระดับเนย์มาร์คือของจริง เข้ามาอยู่กับทีมไหนก็สามารถยกระดับให้กับทีมนั้นได้อยู่แล้ว ตำแหน่งในแนวรุกของเทนฮากที่ใช้นักเตะที่มีความเร็ว เขาเล่นได้อยู่แล้วครับทั้งหน้าซ้าย หน้าขวา หรือแม้แต่หน้าเป้า การหาช่องวิสัยทัศน์การเล่น หรือการจ่ายบอลเขาสามารถยกระดับให้กับแมนยูไนเต็ดได้แน่นอน แถมประสิทธิภาพการจบสกอร์ของเขาก็น่าจะอยู่ในระดับที่พึ่งพาอาศัยได้ แต่อย่างไรก็ตามอายุของเนย์มาร์ 31 ปีแล้วครับ สถิติการยิงประตูในช่วง 2-3 ปีหลังสุดไม่แตะหลัก 20 ลูกเลย ต่อให้นับในทุกรายการด้วย เทียบกับความต้องการของเทนฮากที่อยากได้คนที่จบสกอร์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าที่เขามีเข้ามาเติมเต็ม ดังนั้นจำนวนที่เนย์มาร์ยิงได้อาจจะน้อยไปหน่อย โดยเฉพาะกับลีกที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าพรีเมียร์ลีกอย่างลีกเอิง เขายังยิงได้ไม่มาก การมาอยู่พรีเมียร์ลีกก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเลยครับ แถมด้วยอายุก็เลข 3 ไปแล้ว เขาไม่ใช่นักเตะวินัยสูงแบบโรนัลโดด้วยทำให้ประสิทธิภาพร่างกาย ความฟิตก็ต้องลดน้อยลงตามกาลเวลา ขณะที่ทีมของเทนฮากต้องการนักเตะที่ค่อนข้างฟิตพอเล่นเกม pressing ตั้งแต่แดนบนกองหน้าจะยืนรอบอลเฉยๆไม่ได้ ต้องวิ่งไล่ด้วย นั่นทำให้นักเตะอย่างเนย์มาร์อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ แถมการมาของเขาก็อาจจะไม่พร้อมต้องมานั่งข้างสนาม อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงมากมายอย่างที่เขาหวังไว้ ซึ่งเขาจะรับจุดนี้ได้หรือเปล่า และเรื่องที่สำคัญที่สุดสำคัญยิ่งกว่าเรื่องในสนาม คือเรื่องพฤติกรรมส่วนตัว เป็นคนชอบปาร์ตี้ มีความไม่จริงจังอยู่ ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่เทนฮากชอบเลยครับ การทำตัวแบบซูเปอร์สตาร์มันอาจจะทำให้เขาลงเอยแบบโรนัลโดที่จบไม่สวยกับแมนยูไนเต็ดในช่วงก่อนบอลโลกก็ได้ และแฟนบอลปีศาจแดงก็คงไม่อยากได้คนแบบแก๊งบีนบีนของลินการ์ดป็อกบาเข้ามาในทีมเพิ่มเท่าไหร่ แน่นอนแหละว่าทัศนคติการเป็นผู้ชนะของเขา การเข้ามาเพิ่ม Brazilian connection ในทีม หรือการเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะดาวรุ่ง มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่ไม่ได้หาจากที่ไหนก็ได้ครับ แต่สุดท้ายหักลบกลบหนี้กันแล้ว สิ่งที่ได้จะคุ้มกับเสียหรือเปล่า มันยังคงเป็นคำถามที่ต้องตอบด้วย อย่างไรก็ตามรายงานจากสื่อบอกว่าเอเย่นเอามาเสนอให้กับแมนยูแต่ทีมก็ยังไม่ได้มีแผนจะดึงเขามาร่วมทีม ในช่วงที่เจ้าของยังเป็นตระกูลเกลเซอร์อย่างแน่นอนครับเพราะทีมก็ยังมีปัญหาด้านการเงินอยู่ งบจะเสริมทีมธรรมดาธรรมดาก็มีแค่ราวๆ100 ล้านปอนด์เท่านั้นเอง การจะดึงเนย์มาร์มาตอนนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี ยกเว้นแต่ว่าจะได้เจ้าของใหม่ ซึ่งเป็นท่านชีคจากกาตาร์ที่มีความสัมพันธ์อันดีกับเจ้าของเปแอสเชคุยกันดีๆ ให้ยืมกันมาฟรีๆ ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สุดท้ายยังไม่แน่ว่าเนย์มาร์จะย้ายไปไหนครับ จะมาแมนยูจริง หรือลือกันไปเรื่อยๆ จะมีข่าวรอ 48 ชั่วโมงอีกหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ อยู่เปแอสเชต่อลำบากแน่นอนครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ